สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ มาแล้วครับ Triumph Trident นะครับ 660 cc นะฮะ ราคาตัวรถเปิดมาเร้าใจมากนะครับ 309,000 บาทนะฮะสำหรับพิกัดแบบนี้ ออปชันนี่เดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟังนะครับ ว่าออปชันนี้แบบรถญี่ปุ่นยังแบบต้องมีแบบหน้าสั่นเหมือนกันนะฮะสำหรับครั้งนี้นะครับ เพราะว่า Triumph จัดเต็มจริงๆ เนื่องจากว่าต้องการที่จะสู้ในตลาดบิ๊กไบค์ไซส์กลางๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพูดให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าตัวรถมีอะไรมาให้บ้างครับ นี่คือ Triumph Trident นะครับ ตัวรถก็จะดูแบบมินิมอลหน่อย เป็นทรงแบบ Naked Bike เป็น City Bike ใช้งานคล่องตัวนะครับ control รถง่ายนะครับ น้ำหนักตัวรถโดยรวมทั้งหมดนะฮะ รวมของเหลวแล้วเนี่ยเพียงแค่ 189 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ เมื่อไปเทียบกับกำลังแรงม้านะครับที่อยู่ที่ 81 แรงม้าเนี่ยถือว่า 2 กิโลกรัมต่อ 1 แรงม้าเท่านั้นเอง โอ้โห เป็นไง ทีนี้มาดูอุปกรณ์ที่ติดตั้งตัวรถกันมาหน่อย ยางเนี่ยหน้ากว้างล้อหน้านะครับอยู่ที่ 120 มิลลิเมตรเป็นไซส์ยางที่ประกบกับขอบขนาด 17 นิ้ว เป็นยางมิชลินนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าแก้มนี่นิดเดียวเอง ดิสเบรกคู่นะครับ จานดิสด้านหน้าเนี่ย 310 มิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับ ABS Caliper จากนิชชิน โช้คอัพโชว่าระยะยุบตัวด้านหน้าที่ 120 มิลลิเมตร แกนโช้คอยู่ที่ 41 มิลลิเมตร ซึ่งก็เป็นไซส์มาตรฐาน งานพวกนี้จะเห็นว่าพวกบังโคลนด้านหน้านะครับ ก็จะออกแบบให้มันเป็นแบบทันสมัยหน่อย จะเห็นว่ามันสั้นมากเลยนะ ช่วงตัวรถเนี่ยนะครับ ค่อนข้างแบบชิดกับ ตัวเฟรมรถมาก ๆ เลยคุณเห็นไหม ในไซส์คลาสนี้นะครับ 660 cc เนี่ยยอมรับเลยว่าของมาเต็มจริง ๆ นะครับ เครื่องยนต์นะครับ 3 สูบนะครับ Double Overhead Camshaft นะฮะ ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ มีการพัฒนานะครับ โดยการที่จะพัฒนาทุกจุดนะครับ ประมาณ 67 จุดด้วยกันในเครื่องยนต์ตัวนี้เพื่อให้พละกำลังนั้นตอบสนองทุก ๆ ย่านความเร็วด้วยนะครับ แล้วก็กำลังของตัวรถเนี่ยนะฮะ มีแรงบิดค่อนข้างสูงเนี่ยก็คือ 64 นิวตันเมตร กำลังเครื่องยนต์นะครับ แรงบิด 64 นิวตันเมตรเนี่ย มาในรอบสูงสุดก็คือ 6,250 รอบต่อนาที แต่กำลังประมาณสัก 90%นะครับ มาตั้งแต่รอบต่ำ 3,600 รอบขึ้นไปเลยนะครับ จนไปแตะสูงสุดเนี่ยก็คือ 6,250 รอบ เท่ากับว่ามีกำลังแรงบิดนะครับในช่วงรอบต่ำให้คุณได้ใช้งานแบบสนุกสนานเลย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ท่องเที่ยวในเมืองนอกเมือง ไฟหน้านี่เป็นแบบ LED เป็น Full LED เลยนะครับ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยสามารถที่จะมีอุปกรณ์ตกแต่งไปทำอะไรได้ ไปเป็นแบบ sequential ได้ด้วย ถ้าคุณซื้อเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเป็น LED หมดเลย แต่เดิมๆจากตัวรถเนี่ยมันเป็น LED อยู่แล้วนะฮะ เห็นไหมส่วนไฟหน้านี่ก็เป็นทรงกลมนะ มันแอบวินเทจนิดๆ ตัวเครื่องยนต์นะครับ ท่อเนี่ยก็คือเป็นแบบ ไอเสียนี่มันออก 3 ใช่ป่ะ แต่ว่าไปรวมกันเป็นท่อเดียวอยู่ทางด้านขวานี่แหละนะครับ แล้วก็เป็นท่อออกกลางทำ balance ตัวรถให้ดีด้วย เดี๋ยวผมลองคร่อมหน่อย นี่ ระยะความสูงจากพื้นนะครับ 805มิลลิเมตรนะครับ ผมสูง 174 นี่แบบสบายเลย คือแบบคล่องมาก แล้วก็ handlebar เนี่ยนะครับ คือเป็นทรงต่ำ ระยะแฮนด์ไม่ได้แบบกว้างจนเกินไปนะครับ คนตัวเล็กๆเนี่ยก็ขี่ได้ แล้วก็มันเป็นอลูมิเนียมด้วย น้ำหนักเบานะครับ คือเขาพยายามที่จะลดน้ำหนักให้มันแบบเบาทั้งหมดแล้วนะครับก็หน้าปัดเรือนไมล์นี่ฮะ สามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์ที่จะตรวจเช็คลมยางได้ด้วย ตัวนี้จะเห็นว่า เป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ สีแบบสีดำขาว เป็นหน้าจอ TFT นะครับ แล้วก็บอกวัดรอบนะครับ ความเร็วตัวรถ แล้วก็ไฟสถานะต่างๆ ABS นู่นนี่นั่นนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็งานประกับตรงนี้เป็นแบบ detail ของ Triumph อยู่ละ รุ่นอื่นๆ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ กุญแจเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แบบนี้เลย ด้านท้ายนี่แบบดูสปอร์ต แต่มันเป็นสปอร์ตแบบ modern หน่อย จะเห็นว่าไฟท้ายมันดูเล็กมาก แล้วเขาแบบมีโลโก้ Triumph ตรงนี้ด้วยนะ เป็น LED นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าโค้งมนนะ ก็ดูสปอร์ตนะ แล้วก็เป็นชุดสีด้วยนะ ปกติเราไม่ค่อยเห็นแบบทำชุดสีแบบนี้ คือเวลามีคนแบบขี่รถตามหลังเราอะหลังท้ายมันจะเด่นใช่ไหมครับ แล้วก็เบาะเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นแบบ Naked Bike อะดูสปอร์ตหน่อยอะแต่จะเห็นว่าเขาทำพื้นที่ของคนซ้อนน่ะค่อนข้างเยอะนะครับ แม้ว่าตัวเบาะมันจะเป็นเบาะแบบเป็นเบาะชิ้นเดียว ไม่ได้เป็นแบบแยกส่วน ส่วนยางด้านหลังนะครับ หน้ากว้าง 180 ก็มิชลินเหมือนกันนะครับ ตัวเป็นยาง Radial Tubeless นะนี่ตัวนี้แล้วก็ดิสเบรกนะครับดิสเบรกอยู่ทางด้านขวานะครับ มาพร้อมกับ ABS ปั๊มจากนิชิน ตัวรถก็เป็น swing arm นะครับ ล้อแม็กนี่ก็จะเป็นล้อแม็ก 5 ก้าน สีดำสีดำเงาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพเนี่ยจะเป็นแบบ monoshock ปรับ preload ได้ วางแกนเฉียง ส่วนงานนี่หัวงานดีนะครับ ในราคา 309,000 บาท ถือว่าเป็นรถที่งานดีมากๆ ออปชันก็ไม่ขี้เหร่เลย ผมถือว่าโอเคมาก ๆ เพราะว่าตัวรถเนี่ย หน้าจอตรงนี้นะครับ สามารถที่จะควบคุมแล้วก็ เชื่อมต่อกับ GoPro ได้ด้วย สามารถที่จะแบบ เชื่อมต่อไร้สายปรับเปลี่ยน track เพลงกับโทรศัพท์มือถือ ผ่านแอปพลิเคชัน Triumph Connectivity ด้วย กระจกนะ จริง ๆ มีกระจกแต่งด้วย คุณดูฮะ ปุ่มพวกนี้ที่จะควบคุมหน้าจอเป็นเหมือนจอยสติ๊กของ PlayStation เลยอะเห็นไหมแล้วก็กดปุ่มแบบ กดติ๊ก Enter ได้จากตรงนี้นะครับ กดโหมดได้เห็นไหมดูโหมด มีโหมดการขับขี่หลักๆ 2 โหมดก็คือโหมด Road กับ Rain นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิด traction control ได้ นะครับ ผมเลื่อนไปเนี่ยเห็นไหม Rain นี่เห็นไหม Road แล้วก็เป็นแบบเป็นสีด้วยนะ เฮ้ยหน้าจอสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ พวกแบบแรงดันลมยางนะครับ มาดูนะครับ โอ้โห เบาะโคตรเบาอ่ะ เนื้อหนังแบบดีมาก นี่ชุดควบคุมนะครับ ชุดฟิวส์ของเขา แล้วก็แบตเตอรี่จากยูซ่านะ แบตเตอรี่จากยูซ่า มีประแจมาให้อันหนึง ที่เปิดฝาถังนะครับทำเป็นสีดำมาเป็นแบบ two-tone มา รองรับน้ำมัน E5 E10 นะครับ นี่ ตัวรถมาพร้อมกับ slipper clutch ด้วย จะได้แบบเข้าคลัตช์ง่ายด้วย ลดการกระชากตัวรถนะครับเวลาที่เปลี่ยนเกียร์ อันนี้เป็นคันสีขาวนะครับ ตัวรถมีสีขาว ก็จะเป็นแบบมี glitter หน่อยนะครับ มีประกายหน่อยนะครับ อารมณ์แบบเหมือนสีขาวมุก แล้วก็ลายของตัวรถเนี่ยทั้ง 4 สีเนี่ยนะครับจะคนละลายหมดเลยครับ อย่างคันสีขาวเนี่ยก็จะเป็นแบบโลโก้ Triumph เนี่ยเห็นไหมมินิมอลหน่อยเล็กๆตรงนี้ แล้วก็จะมีสีดำนะครับที่เป็นสีดำด้านเป็น matte black อ่ะแล้วก็มีโลโก้ Triumph อันใหญ่ๆเลยก็มี แล้วก็จะมีเป็นสีดำแบบ jet black มี glitter หน่อยเป็นประกายนะครับก็มีเหมือนกัน แล้วก็ยังมีสีอื่นอีก ก็คือจะเป็นแบบแตกต่างนะครับทั้ง4สีเนี่ยคือบ่งบอกความเป็นตัวตนนะครับอีกสีนึงคือจะเป็นสีเงิน ทุกสีเนี่ยคนละลายหมดเลย ตัวรถดูเป็นรถที่ขี่ง่าย เห็นแล้วอยากขี่เลยนะครับแล้วราคาดีมากราคา ถูกกว่ารถผมอีกออปชั่นดีกว่ารถผมด้วย แต่รถผมมันแบบคลาสสิกมันก็หลายปีแล้วนะครับฉะนั้นคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ Triumph ต้องการนำมาเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทในยุคที่มันแบบทั้งโควิดทั้งสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเรื่องของสินค้าทั่วโลกเนี่ยมันได้รับผลกระทบหมดนะครับทาง Triumph ก็พยายามที่จะปรับตัวนะครับทำรถที่มันมี CC ที่เข้าถึงง่ายมากขึ้นนะครับราคาย่อมเยาลงมาบวกกับออปชันที่ ให้สายสปอร์ตหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่ม gen ใหม่ๆนะครับ สามารถที่จะเข้าถึงแบรนด์ Triumph ได้มากขึ้น นี่เมืองไทยแล้วนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับที่มีการเปิดตัว Trident รุ่นนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปิดที่อังกฤษไปแล้วที่ยุโรปไปแล้วนะครับบ้านเราเนี่ยห่างจากที่อังกฤษไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆนะครับที่เขาบอกว่ามีทั้งหมด 45 รายการเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยอย่างเช่น Heat Grip ฮะตัวที่แบบแฮนด์อุ่นมือเวลาขี่แล้วแบบทางไกลหนาวๆนะครับยังมีพวกแบบ อุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับรวมไปถึง Quick Shifter ที่สามารถติดตั้งได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องแบบไปตัดแต่งสายนะครับเวลา change เกียร์ไม่ว่าจะเป็นรอบต่ำหรือว่ารอบเครื่องยนต์สูงๆนะครับในความเร็วต่ำความเร็วสูงสามารถที่จะใช้ Quick Shifter ได้เลย อันนี้ก็สามารถซื้อเพิ่มเป็นอุปกรณ์เสริมติดตั้งได้ด้วยนะครับตัวรถนะครับสำหรับ100 คันแรกนะครับที่จองนะครับฟรีนะครับเพิ่มระยะฟรีเข้ารับการบำรุงรักษา 24 เดือน เดิมเนี่ยคือสมมุติถ้าคุณซื้อในช่วงปกติเนี่ยนะครับมันจะมีระยะในการฟรีการเข้ารับการบำรุงรักษาอยู่ที่ 16,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่ถ้าหากว่า100 คันแรกเนี่ยคุณได้ไปเลยนะครับ 24 เดือน โดยไม่จำกัดระยะทางด้วยฝากทุกท่านนะครับกดติดตาม MassAutoCar นะครับในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะฮะและพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ